เดี๋ยวมีเกมมาให้เล่นนะน้าติงนะ ผมจะให้น้าติงดูรูปนะ แล้วก็บอกว่านี่คือรูปของนักมวยปล้ำคนไหน 10 รูปนะ เป็นรูปสมัยพวกเขายังหนุ่มๆสาวๆนะอ่ะรูปแรกนะฮะอันนี้นี่ ใครฮะน้าติงครับ
โรมันเลน
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อมาเลยต่อมาเลยนี่ ต่อมาเลยต่อมาเลย
อือหือ ใครวะ รู้รู้
เซธโรลลิน
โอ้โห จำได้เหรอเนี่ยรู้รู้
เซธโรลลินเซธโรลลินอ่ะคนต่อมาคนต่อมา นี่นะนี่นะ คนต่อมานี่นะ
หมอบหมอบไม่รู้ใคร
บิ๊กโชว์
โอ้โห โอ้สอบตกว่ะโอ้สอบตกว่ะ
อ่ะคนต่อมา
ไอเนี่ย
นี่
ใครครับคา
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ทุกวันนี้ยังปล้ำอยู่เลย
เดอะมิด
ผิด ฟินแบเลอร์
เออหน้าคล้ายแล้วจำไม่ได้
ฟินแบเลอร์ฟินแบเลอร์อ่ะคนต่อมา
ไอ้นี่แหละเดอะมิส
ถูกต้อง
<laughs>
นึกว่าฮอยลุนนะตอนดู